สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม หวยลาวพัฒนาวันที่ 5 เดือน 7 ปี 67 นะครับผม งวดที่แล้วนะครับผมงวดที่แล้วออก 072 แล้วก็ 00 เนาะ 072 00ผมให้ 2 กับ 3 นะ ก็ฟันถูกนะ ฟัน 2 27 72 ก็เข้าเป็นตัวเน้นด้วยนะ เข้าเป็นตัวเน้น 3 ตัวก็เสียดายนะ 3 ตัว 072 เนาะ 072 เสียดาย <laughs> ผมมี 297 นะ 297 กับ 278 ออกมา 072 นะ มาตามกันต่อนะครับผม หวยลาวพัฒนาวันนี้เด่น วันนี้ผมให้ 0 นะ 0 กับ 1 นะ ก็คิดเหมือนกันไหม คิดว่า 0 จะเหลือมาไหม 0 กับ 1 นะครับผมมี 07 06 05 17 16 15 กันนะครับผม 09 19 03 แล้วก็ 04 คิดเหมือนกันไหมว่า 0 จะมา 0 จะมา 0 จะเหลือมา ถ้าคิดเราค่อยตามนะครับผม ถ้าคิดเหมือนกันเราค่อยตามนะ 07 06 05 แล้วก็ 1 15 17 ดีกว่า 07 06 05 แล้วก็ 17 นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัวนะครับผม 076 075 065 ครับผม 065 079 069 แล้วก็ 059 ครับผม ก็วันนี้เน้นที่ 0 เลยนะ เน้นที่ 0 เลย ก็จบไปแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ